คัพเค้กนูเทลล่าคัพเค้กที่เด็กๆที่บ้านชอบมากๆค่ะทำง่ายอร่อยมากๆไปทำกัน เนยเค็มละลาย 100 กรัม นูเทลล่า 200 กรัม คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วพักไว้ก่อน น้ำตาลทราย 40 กรัม ไข่ไก่เบอร์ 1 2 ฟอง คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วใส่นูเทลล่าที่เราผสมไว้แล้วลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็คนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เข้ากันแล้วใส่แป้งสาลี 60 กรัม คนให้เข้ากันจนเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วไปเตรียมใส่พิมพ์ ถ้าใช้กระทงเหมือนของเบลต้องมีถ้วยรองกระทงด้วยนะคะ แล้วก็นำขนมใส่ในพิมพ์ได้เลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งหน้าขนมของเราด้วยนูเทลล่าอีกทีนึงค่ะ ปริมาณก็ตามชอบเลย หม้อทอดด้วยน้ำมันให้ใส่น้ำเปล่าลงไปสัก 100 ml นะคะ เนื้อขนมที่อบได้จะได้ไม่แห้งมากเกินไปค่ะ ยังมีความนุ่มความฉ่ำอยู่นำเข้าหม้อทอดเลยค่ะ หม้อทอดที่เบลใช้วันนี้เป็นของกาบอนะคะ ของดีราคาเบาๆค่ะ ใช้ไฟ 180 องศานะคะ 25 นาที หม้อทอดไร้น้ำมันแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน เปิดดูบ่อยๆด้วยนะคะ ของเบลก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจหม้อทอดไร้น้ำมันของกาบอใบนี้นะคะ คอมเมนต์ไว้ได้เลย ตัวนี้ดีมากๆแล้วราคาคือน่ารักมาก ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์นะ